นิยายเสียงเรื่องผู้พันเถื่อนคนนี้มิใช่บิดาเจ้า ประพันธ์โดยวาย วิซ่า อี พี สิบ ณ โรงเรียนอนุบาล ในที่สุดซีหยางก็ขับรถมาถึงหน้าโรงเรียนอนุบาลที่เป่าเป่าเรียนอยู่ เป็นเด็กดีนะครับ หานเย่พูดกับลูกชายเมื่อเดินมาส่งเขาถึงที่หน้าห้องเรียนแล้ว ม้ามาหอมแก้ม สองมือเล็กเอื้อมมาหาคนเป็นแม่ ท่าทีน่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้หานเย่ไม่รอช้าเอื้อมมือไปกอดลูกน้อยแล้วจุ๊บแก้มซ้ายขวา มารักหนูนะเป่าเป่าน้อยของแม่เดี๋ยวเย็นนี้แม่จะทำไข่พะโล้ของโปรดไว้รอนะ งื้อผมอยากกิน ไว้อะไรเนี่ย หานเย่อุทานออกมาเมื่อมีมือหนาเอื้อมมือหาเป่าเป่าผ่านด้านหลังของเขา แต่เห็นลูกชายกำลังมองคนนั้นตาแป๋วเขาจึงไม่สะบัดตัวออก ถ้าอยากกินก็ต้องตั้งใจเรียนรู้ไหมครับ ครับ เด็กชายรับคำเสียงดังฟังชัด นี่คุณทำอะไร หานเย่เสียงเขียวใส่ซีหยาง แต่ซีหยางกลับตีหน้าซื่ออะไรฉันทำอะไร ออกไปห่างๆผมเดี๋ยวนี้เลย หานเย่พยายามออกห่างจากตัวเขาแต่ซีหยางกลับทำเป็นหูทวนลมแล้วคุยกับเป่าเป่าต่อไป เป่าเป่าน้อยหอมแค่ม้าหรือครับ ไม่ให้รางวัลให้ไปอย่างที่มาส่งหน่อย หรือไงจะน้อยใจแล้วนะ อื้อไปอย่างจุ๊บ เป่าเป่าเขย่งเท้าเงยหน้าจุ๊บแก้มซีหยาง ซีหยางพยายามโน้มตัวลงให้ใบหน้ายื่นเข้ามาใกล้เด็กน้อยมากที่สุด ทำให้แนบชิดกับคนที่เขายืนช้อนหลังอยู่ หานเย่ตัวเกร็งไปหมดเขาจึงรีบดันออกห่าง ตาผู้พันบ้าอำนาจนี่หน้าโรงเรียนก็ไม่เว้นคุณครูยืนรอรับเด็กก็มองอยู่แล้ว พวกเขาจะคิดยังไง นี่คุณไปห่างๆผมหน่อยได้ไหม เขาหันไปเอ็ดผู้ชายตัวโตก่อนจะลุกขึ้นแล้วดันหลังลูกชายส่งให้คุณครู เป่าเป่าเข้าโรงเรียนได้แล้วฝากคุณครูดูแลเป่าเป่าด้วยนะครับ ยินดีค่ะคุณแม่ไม่ต้องห่วง แม้วันนี้มาพร้อมหน้าเลยนะคะ ครูประจำห้องเป่าเป่ารับตัวน้องพูดแซวออกมายิ้มยิ้ม เพราะปกติแล้วมีเพียงหานเย่เท่านั้นที่มารับมาส่งลูกเพียงลำพัง เออมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ฝากด้วยนะครับ เสียงทุ้มเอ่ยแทรกขึ้นไม่ยอมให้อีกฝ่ายแก้ตัวจากนั้นเขาก็คว้าเอวหานเย่เดินกลับมาที่รถ หานเย่รีบดันตัวเขาออกห่างมันจะเกินไปแล้วนะ อื้อปล่อยผมนะผมไม่ขึ้นรถไปกับคุณแล้ว หานเย่พยายามแกะมือของเขาออกก่อนจะหันไปจ้องหน้าเขาอย่างไม่พอใจ มันจะเกินไปแล้วนะทำไมต้องมายุ่งวุ่นวายกันอีก ซีหยางถอนหายใจอย่างเหนื่อยๆแล้วสั่งเสียงเข้ม ไปขึ้นรถ ไม่ จะขึ้นไปคุยกันดีๆหรือว่าจะให้อุ้มขึ้นไปฉันทำแน่ถ้าไม่หยุดดื้อ หานเย่มองหน้าเขาพลางคิดในใจว่าคิดว่าผมจะยอมทำตามเหมือนทุกครั้งหรือไงไม่มีวัน ต้าเหนิงคนเดิมได้ตายไปแล้วเมื่อสี่ปีก่อนตอนนี้มีเพียงหานเย่ที่เข้มแข็งขึ้น หนุ่มน้อยไม่สนคำพูดของเขาตัดสินใจเดินออกจากตรงนั้น เพื่อจะไปขึ้นรถประจำทางแต่ยังไม่ทันจะก้าวได้เกินสามก้าวร่างบางก็ลอยขึ้นมาอยู่ในอ้อมแขนของซีหยาง เฮ้ยทำอะไรว่าปล่อยผมเดี๋ยวนี้น่าไว้ทำบ้าอะไรเนี่ยอื้อ เอาสิดิ้นจนตกลงไปรับรองเลยว่าจะโดนหนักกว่านี้ หานเย่ว์ได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งงันภาพในอดีตหวนกลับมาเขารู้ว่าผู้ชายคนนี้พูดจริงทำจริงแน่แล้วไม่ชอบให้คนขัดใจ ในที่สุดหานเย่ว์ ก็โดนอุ้มขึ้นมานั่งในรถแล้วเขาก็โน้มใบหน้าลงมาใกล้มากจนหานเย่ว์ต้องหันหน้าหนีไปทางอื่นแล้วก็เอามือดันอกเขาเอาไว้ ผู้ชายคนนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกนะหานเย่ว์เอ่ยเสียงอ่อนลงว่าผมต้องไปทำงานแล้วยังไง ผมบอกว่าผมต้องไปทำงานให้ทันเวลาไงไม่เข้าใจเหรอถ้าไม่ออกรถผมจะลงไม่ต้องกลัวหรอกฉันไปส่งนายแน่แต่เราต้องคุยกันก่อนผู้พันสีอย่างจะให้ผมพูดกี่ครั้งว่าระหว่างเราไม่มีอะไรทั้งนั้นเราไม่มีอะไรต้องคุยกัน หานเย่ว์ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณต้องการอะไรจากผมแต่ผมขอร้องว่าอย่ามายุ่งกับผมและลูกอีก ทำไมลืมเรื่องของเราไปหมดแล้วหรือไงเรียกฉันสะเหินห่างถามจริงๆจำไม่ได้หรือว่าเราเคยเคยอะไรเราไม่เคยอื้ออึก ซีหยางดึงตัวหานเย่ว์เข้าไปใกล้พร้อมกับช้อนท้ายทอยเอียงใบหน้ามาบดจูบปากบาง อื้อหานเย่ว์ตัวสั่นสถานพยายามผลักเขาออกทั้งใช้กำปั้นเล็กทุบท่อนแขนคนตัวโตที่ดึงเขาเข้าหาแล้วบังคับจูบ ซีหยางใช้ริมฝีปากหนาขบเม้มริมฝีปากนุ่มละมุนที่แสนคิดถึง เขาออกแรงบีบคางหานเย่ว์จนอีกฝ่ายยอมเผยอาปากรับการสอดแทรกด้วยลิ้นอุ่นของเขา หืมซีหยางใช้ความชำนาญในการจัดการคนตัวเล็กให้เลิกดื้อกับเขาสักที เด็กที่เคยมีรอยยิ้มสดใสมีแต่ความอ่อนโยนให้เขาตอนนี้กลับเถียงเขาฉอดฉอดไม่ฟังอะไร แถมยังไล่เขาให้ออกไป อึกอื้อ หานเย่ว์หายใจติดขัด เริ่มจะหายใจไม่ออกเขาจิกเล็บเข้าที่แขนแกร่งเพื่อหวังจะให้ซีหยางหยุด แต่มันกลับรุนแรงไปด้วยรสจูบเร่าร้อนของเขาจนหานเย่ว์เริ่มอ่อนระทวยจากที่ขัดขืนกลับหยุดนิ่งยอมให้เขาจูบจนพอใจ หานเย่ว์ได้แต่หลับตางอจนน้ำตามันไหลออกมาอาบสองแก้ม ทำไมถึงหนีผู้ชายคนนี้ไม่ได้สักทีอืมซีหยางครางในลำคอออกมาเมื่อลิ้นอุ่นสัมผัสความอ่อนนุ่มภายในปากของหานเย่ว์จนพอใจ เขาจึงละจูบแต่ก็ยังคงเม้มริมฝากเล็กนั้นสองสามครั้งเมื่อซีหยางจูบจนพอใจแล้วก็เอ่ยว่า นายจะไม่มีวันลืมฉันนายลืมไม่ได้หรอกจำเอาไว้หานเย่ว์ไม่ว่าจะอยากลืมแค่ไหนก็ตามสิ้นคำเขาจะก็ขับรถออกไป หานเย่ว์กัดริมฝีปากเจ็บเกาเจ็บใช่ซีหยางพูดถูกว่าเขาไม่มีวันลืมไม่ว่าอยากลืมแค่ไหน สิ่งที่ผู้พันหนุ่มทำในวันนี้ทำให้หานเย่ว์นึกถึงอดีต ระหว่างทางที่สี่หยางขับรถมาส่งหานเย่ว์นั่งนิ่งมองออกนอกหน้าต่างด้านข้างรถ เมื่อรถจอดสนิทที่หน้าบริษัทเขาก็ก้าวขาลงจากมาโดยที่ไม่ต้องรออะไรอีก เพราะเขาอยากออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด หลังจากที่ผู้พันซีหยางขับรถไปส่งหานเย่ว์ที่บริษัทเรียบร้อยแล้ว ผมก็ขับรถเข้าไปในกรมทหาร ซึ่งเดิมทีนั้นเขาสังกัดที่กรมทหารมณฑลทางเหนือเมื่อเขาสืบทราบว่าหานเย่ว์อยู่กับน้องชายเขาที่ปักกิ่ง เขาจึงทำการขอย้ายมาช่วยราชการคราวที่นี่ ยศพันเอกที่มีพ่อเป็นถึงระดับนายพลเช่นเขาวันวันหนึ่งไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมาย ดังนั้นเขาจึงมีเวลานั่งคิดทบทวนเรื่องราวของหานเย่ว์ เจ้าเด็กหนุ่มนั่นยังเป็นหนุ่มน้อยใสซื่อที่แสร้งทำเป็นว่าตนเองเข้มแข็งเสียเหลือเกิน ปากก็บอกว่าลืมเรื่องในอดีตทั้งหมดแล้วแต่เขารู้ว่ามันไม่จริง เพราะเขาเองก็ยังทำไม่ได้เลย ในตอนนั้นทันทีที่เขาทราบข่าวจากกังหยงว่าต้าเหนิงหนีไปแล้ว เขาที่กำลังตรวจกองกำลังทหารอยู่ที่ชายแดนแทบไม่เป็นอันกินอันนอน เร่งทำงานให้เสร็จก่อนเวลา จากนั้นก็ขับรถกลับมาที่เมืองเซียงหางจับเซินเซียนมาเค้นถามว่า เอาต้าเหนิงไปซ่อนไว้ที่ไหน เซินหยางที่ถูกซ้อมจนหน้าปูดบวมก็สารภาพออกมาว่าเดิมทีเขาจะหลอกต้าเหนิงมาขายให้กับนายพลเจียงแต่แผนการกลับล้มไม่เป็นท่า เพราะจู่ๆต้าเหนิงก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเขาเองก็ไม่รู้ว่าต้าเหนิงหนีไปไหน ซีหยางทั้งเสียใจที่ต้าเหนิงหนีเขาไปทั้งโมโหที่ต้าเหนิงเชื่อใจเพื่อนสารเลวนี่มากกว่าตน ด้วยเหตุนี้เขาจึงสั่งให้กังหยงจับเซินเซียนไปขายที่ช่องชั้นต่ำบริการแรงงานเถื่อน ที่นั่นเซินเซียนไม่มีทางได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันแน่ จากนั้นก็สั่งให้ลูกน้องตามมาสืบข่าวเต้าหนิงตลอดสี่ปีที่ผ่านมา จนมารู้ความจริงเมื่อเดือนที่แล้วว่า น้องสะใภ้ที่ชื่อหานเย่ว์แท้จริงแล้วคือต้าเหนิงที่เขาตามหามาตลอด บ้าเอ้ย ซีหยางยกมือขึ้นกุมขมับปวดหัวตุบๆ ด้วยความเครียดที่สะสมมานาน ตอนที่อยู่ด้วยกันกับหานเย่ว์นั้นเขาไม่เคยรู้ตัวว่ารักเด็กนั่นมากมายแค่ไหน จนเมื่อเด็กนั้นจากเขาไปก็ทำเอาเขาแทบบ้า แล้วยิ่งตอนนี้ได้รู้ว่าคนที่เขารักที่สุดได้กลายเป็นน้องสะใภ้ไปเสียแล้วหัวใจเขายิ่งเจ็บปวดจนแทบกระอักเลือด มีคำถามมากมายที่เขาอยากถามหานเย่ว์แต่เด็กนั่นก็เอาแต่หลบหน้าผลักไสไล่ส่งเขา เขาต้องการรู้เรื่องราวสี่ปีที่ผ่านมาของหานเย่ว์กับมู่เฉินว่าไปคบกันตอนไหน จึงเรียกกังหยงลูกน้องคนสนิทให้ตามสืบเรื่องราวของทั้งสองอย่างละเอียด ผู้พันมีงานจะสั่งผมหรือครับ อื้อฉันอยากให้นายช่วยสืบประวัติน้องชายฉันกับหานเย่ว์ว่าสองคนนี้พบกันที่ไหน แล้วมาแต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยาได้ยังไงครับผู้พันอ๋อ อีกเรื่องสืบด้วยว่าต้าเหนิงเปลี่ยนชื่อเป็นหานเย่วตอนไหนเมื่อไหร่ ครับผู้พัน ฉันให้เวลานายสืบเรื่องนี้ สามสี่ วันเท่านั้นพอไหม พอครับนาย กังหยงตอบรับไม่เต็มเสียงในใจแอบสบถว่า จะพอบ้าอะไรกันครับผู้พันข้อมูลให้สืบตั้งเยอะให้เวลานิดเดียวณหน้าบริษัท หลังจากเลิกงานแล้วหานเย่วก็ลงมารถจากตระกูลมารับเหมือนเคยแต่กลับเจอรถของผู้พันสีอย่างแล่นเข้ามาจอดสนิทตรงหน้า หานเย่วทำเป็นมองไม่เห็นจนคนในรถต้องลดกระจกลงแล้วตวาดเสียงเข้มว่า ขึ้นรถหานเย่วหันมองไปทางอื่นแซงไม่ได้ยิน ผู้พันสีหยางสั่งเสียงเข้มอีกครั้ง ขึ้นรถมานั่งข้างหน้าเดี๋ยวนี้ ผมจะรอรถตระกูลถังปังผู้พันสีหยางเปิดประตูรถลงมาขายาวๆก้าวอาดๆเดินตรงมาที่หานเย่ว หานเย่วขึ้นรถ ปล่อยบอกให้ปล่อยหานเย่วพยายามสะบัดมือเขาออก ขึ้นรถจะขึ้นดีๆหรือว่าจะให้อุ้มขึ้นเสียงกระซิบของผู้พันอย่างทำให้หานเย่วหยุดชะงัก เพราะตอนนี้อยู่หน้าบริษัทหลายคนจับจ้องมาที่พวกเขาทั้งคู่เขาจึงตัดสินใจสลัดมือผู้พันหนุ่มออกแล้วขึ้นไปนั่งในรถ คือคิดว่าจะให้อุ้มรถคันสีดำเสด็จขับผ่านหน้าบริษัทไป เมื่อนั่งรถมาได้สักพักหานเย่วรู้สึกว่าทางที่ผู้พันสีหยางขับมาไม่ใช่ทางไปรับลูกชายที่โรงเรียนเขาจึงหันไปถามคนขับว่า ผู้พันจะพาผมไปไหนนี่ไม่ใช่ทางไปโรงเรียนเปล่าๆนัก แล้วใครบอกว่าฉันจะพานายไปรับลูกอ๋อแล้วคุณไม่ต้องห่วงลูกหรอกนะผมสั่งให้คนขับรถที่บ้านไปรับให้แล้ว คนนี้มันเจ้าเล่ห์ที่สุดจอดรถเดี๋ยวนี้ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นจะกลับบ้านไปหาลูก ซีหยางขับรถไปเรื่อยๆทำหูทวนลมจอดบอกให้จอดไงไม่จอดใช่ไหมได้สิ้นคำเขาก็ใช้มือดึงพวงมาลัยรถแล้วหักเลี้ยวเข้าข้างทางหานเยี่ยวหย่าเอียดโครมเสียงเบรกรถดังสนั่นเพราะชนเจ้ากับขอบปูนข้างทาง ซีหยางกอดหานเยี่ยวไว้ใช้ร่างกายตนเองปกป้องคุ้มกันร่างบางไม่ให้บาดเจ็บเขากลายเป็นคนเจ็บซะเอง ทำบ้าอะไรอยากตายนักหรือไงโอ้ยเจ็บ ซีหยางตะคอกออกมาทั้งที่ยังประคองแขนตัวเองที่เจ็บเอาไว้ หานเยี่ยวเองก็ยังหวาดกลัวและตกใจไม่น้อย แล้วก็ลืมตัวคว้าแขนแกร่งมาดูเพราะเห็นเลือดสีแดงฉาไหลออกมาจากแขนเขา ซีหยางคุณเป็นอะไรไหมไม่เป็นไร ซีหยางดึงแขนกลับทันทีไปหาหมอเธอไปตรวจดูหน่อย กลัวฉันตายหรือไม่ต้องห่วงหรอกแผลแค่นี้ปากดีได้ขนาดนี้ตายยากจริงๆแหละ หานเย่ว์พูดจบก็คว้ากระเป๋าเตรียมจะลงรถ แต่ก็ถูกมือหนาคว้าเอาไว้ได้ปล่อยนะอย่ามาจับตัวผม เฮอรังเกียจเหรอแต่ก่อนเราเป็นอะไรกัน ลืมแล้วเหรออย่ามาพูดบ้าบ้าฉันไม่เคยเป็นอะไรกับอึกอือเสียงพูดของหานเย่วหายไปพร้อมปากหนาประกบปากลงมาบดจุก กลืนกินถ้อยคำของเขาเอาไว้ทั้งหมดมือหนากดท้ายทอยหนุ่มน้อยไม่ให้ขยับหนีอื้อหืมซีหยางครางในลำคอ ชำแรกปลายลิ้นร้อนเข้าในโพรงปากอุ่นซ่านเพื่อความหาความหวานที่โหยหามานาน อืมหานเย่วครางออกมาเขาขัดขืนอะไรไม่ได้มือเรียวที่ทุบแข็งแกร่งกลายเป็นกำเสื้อจนขึ้นเป็นรอยยับไปหมด นานแสนนานกว่าคนใจร้ายถอนจูบขึ้น หรือถ้ายังกล้าขัดใจฉันอีก คราวนี้มันจะไม่แค่จูบหานเย่วหัวใจเต้นแรงคำคำนี้ที่เขาเคยบอกในครั้งที่ได้เจอกัน ภาพในอดีตหวนขึ้นมาอีกครั้ง จะลองก็ได้นะ ตรงนี้เลยอย่านะหึกใบหน้าสีหยางเต็มไปด้วยรอยยิ้มแสนไร้กาจไม่ว่าจะนานแค่ไหนหานเย่วก็ยังเป็นเด็กน้อยแสนซื่อคนเดิม จะกินอะไร ถามหน้าไม่ได้ยินหรือไง หึงเงียบให้ได้ตลอดแล้วกันคริงคริง คริงคริงเสียงโทรศัพท์เครื่องใหญ่ที่ติดอยู่ในตัวรถดังขึ้นเครื่องมือสื่อสารชนิดนี้มีใช้เฉพาะตระกูลที่มีฐานะร่ำรวยเท่านั้น ฮันโฮนซีหยางยกหูโทรศัพท์ขึ้นรับปลายสายก็ตอบกลับมาว่า ผู้พันครับผมมารับคุณหนูเป่าเป่าที่โรงเรียนแต่เกิดเรื่องครับว่าไงนะ ซีหยางได้ยินไม่ถนัดอีกทั้งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเป่าเป่าเขาจึงต้องหยุดรถเพื่อฟังให้ชัดเจน
ท่านผู้ฟังที่น่ารัก กดติดตาม กดไลค์ ช่องนิยายวาย บาย วิซาร์ด เพื่อฟังนิยายสนุกๆ ได้ทุกวัน ขอบคุณครับ
城市的街灯在闪烁，你的微笑像星火。